และต่อจากนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ผู้ประเมินเนาะที่เป็นผู้ประเมินทรัพย์สินเนี่ยที่ทำให้เราต้องซื้อตึกในราคา 7,000 เนี่ยก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะดำเนินการเร็วๆนี้ครับ
ติดตามกันต่อไปนะคะกัดไม่ปล่อยแน่นอนค่ะ4 3 2 1ทุกคนคะวันนี้มีข่าวใหญ่ก็คือข่าวนี้แตนแตนแตนนะคะมติครม.ทำไมคะ
ย้ายปลัดกระทรวงแรงงานคนปัจจุบันครับคุณบุญส่งทัพชัยยุทธเนาะไปเป็นเข้าสำนักนายกซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยของราชการเนี่ยถ้าย้ายแบบนี้เนี่ยมันคือการย้ายเข้ากรุเอาไปเก็บไว้
ซึ่งหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับปมตึกสกายไนน์นะคะวันนี้พวกเราก็เลยจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะแบบกระชับกระชับก็คือก่อนที่คุณบุญส่งทัพชัยยุทธเนี่ยจะมาดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือเป็นเลขา
เลขาประกันสังคม
ประกันสังคมนะคะแล้วก็เป็นเลขาในยุคที่มีการลงทุนซื้อตึกสกายไนน์ด้วยขอย้อนความไปนิดนึงว่าในเดือนมีนาเนี่ยไอซ์กับเนมเนาะก็ได้ไปที่ตึกแห่งนี้นะคะแล้วก็เปิดเผยข้อมูลว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้ลงทุนในตึกที่จริงๆแล้วมีมูลค่าประมาณ 3,000 ล้านด้วยราคา
7,000 ล้าน
7,000 ล้านนะคะดังนั้นเนี่ยพวกเราก็ถูก
โดนด่า
โดนด่านะคะว่า ข้อมูลเนี่ยถูกต้องหรือเปล่ามีการอ่านงบการเงินกันเป็นหรือเปล่านู่นนี่นั่นจนไปถึงโดนคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะฟ้องหมิ่นประมาทคนละ50ล้านนะคะก็จุกๆกันไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้โดยรองนายกในสมัยนั้นก็คือคุณอนุทินซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นแล้วเนาะคนที่เป็นประธานคณะสืบสวนสอบสวนก็คือปลัดกระทรวงมหาดไทย
สืบสวนในนี่สืบสวนกระบวนการซื้อตึก
ใช่ผลเนี่ยออกมาไม่น่าเชื่อจริงๆตอนแรกคิดว่าจะสืบแล้วไม่เจออะไรใช่ปะปรากฏว่า การันตีในสิ่งที่พวกเราเนี่ยเคยได้เปิดเผยข้อมูลไปว่าการซื้อตึกเนี่ยมีพิรุธและมีข้อน่าสงสัยจริงประมาณ3ข้อหลักๆด้วยกัน
ใช่คือเร่งรีบมูลค่าเกินเพราะว่ามูลค่าตึกเนี่ยมันอยู่ที่
เร่งรีบผิดปกติ
3,600 ถึง 3,800 ล้าน
ใช่
แต่ก็ซื้อถึง 7,000 เนาะแล้วก็3เนี่ยมันคือกระบวนการไม่รอบคอบ
แล้วก็ทำให้สำนักงานประกันสังคมเสียหายแล้วก็มีข้อมูลหลายอย่างที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงเช่นบอกว่ามีใบรับรองกรีนแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มี
ไม่มี
ต่อมาเนี่ยรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการก่อนที่เขาจะออกจากตำแหน่งไปเนาะเขาก็ได้เซ็น
ตั้งกรรมการ
คำสั่งใช่ในการสืบสวนสอบสวนไว้
สอบ ปลัดกระทรวง ก็ผ่านมาจนถึงรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนาะรัฐมนตรีพงศ์กวินก็ go on ดำเนินการต่อแล้วก็ตั้งกรรมการชุดนี้โดยมีกรอบการทำงานอยู่ที่90 วัน
90 วัน
แต่ว่าไม่ต้องถึง90วันวันนี้ก็เห็นผลบางอย่างก็คือมีการย้ายปลัดกระทรวงแรงงานคุณบุญส่งเนี่ยเข้ากรุเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะถือว่าเป็นความคืบหน้าอย่างหนึ่งหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้เปิดโปงกรณีตึกสกายไนน์ไปนะคะซึ่งทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะหยุดอยู่แค่นี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปยื่นปปช.แล้วปปช.ได้มีการขอเอกสารเพิ่มเติมมาเดี๋ยวเราจะส่งให้ในทุกกรณีและต่อจากนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ผู้ประเมินเนาะที่เป็นผู้ประเมินทรัพย์สินเนี่ยที่ทำให้เราต้องซื้อตึกในราคา 7,000 เนี่ยก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะดำเนินการเร็วๆนี้ครับ
ติดตามกันต่อไปนะคะกัดไม่ปล่อยแน่นอนค่ะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า